สวัสดีพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะจ๊ะ ตอนนี้ถึงโดมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงโดมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ป้าดมื้อนี้ป๋อมแป๋มสิไป แจกบัตร ในนามเสี่ยอาร์มกับมามี่นะคะ อยู่ที่ เขาเรียกก่ออยู่ไสก่อ พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ อึ๊บ มาแล้วมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
ดารา
วันนี้ไปเบิ่งสูตร
อ๋อคันนี้เหรอ เออเออเออไปจังหน่อยดีกว่า
Yes yes สวัสดีค่ะคุณแม่ น้องผื่นหนูเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว
โอ๊ยขมันอยู่หอดเที่ยงก็จังว่าเว้ากัน ตอนนี้ก็ธรรมดาแหละมันก็เริ่มม่งๆอยู่ตอนนี้จังหน่อยมันก็หลอก
หนูเปลี่ยนเบอร์รองพื้นใหม่แล้วค่ะทุกคนค่ะหนูคิดว่ามันจะต้องเปล่งปลั่ง
ตอนนี้นะซูซีก็ยายบุญแล้วมึงนะ
อ๋อ ปาด หมู่บ้านนี่อย่าว่าสันจั่งซี้เถาะ นอนดีดี นอนทั้งรถก็นอนนอนอยู่ที่ห้องก็นอนนอนดีค่ะ
นี่แหละเหตุผลของคนขี้ขลาด ก็เลยนอนดี เปิดมานี่เร็วเร็วเร็ว
เขาเปิดไปชมสวนแล้ว
เปิด ไปขี่มั้งน่ะ เปิดเออมัน
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะผู้เฒ่า มื้อนี้สิชวนเลาไปเบิ่งสูทเด้เลาสิรำเด้มื้อนี้เลาสิ
โอ้ยเบิ่งซื่อๆเบิ่งไหวซื่อ
อ่ะถึงไปได้พี่ ให้มันเห็นหน้าหลานได้ล่ะแต่งมากถึงบ่ให้หลาออกกล้องแน่
มานี่มานี่เฮ้ย
วันนี้จะไปพยัคฆภูมินะคะ
พูด พูดพูด
พยัคฆภูมิพิสัยนะคะรอบบ่ายโมงสิบนะคะ
ปาดพยักคุณอ่ะ ออกไปเส้นไหน
อันเสริมไทยสูงเลย
โอ้มึงออกว่าปีพยัก
เนี่ย
ก็บอกไกล ที่ไปแล้วบ่นี่
บอสไม่บอกว่าคืออะไร
เขาเปิดไป
แล้วก็อยู่ร้านใด
เบิร์ดไม่เสียไร
เขาให้นัดกันเพราะว่าอั่น
แมนต้องนัดกัน
เขาเฮ็ดแล้วเบิดแล้วเขาเฮ็ดแล้ว
ฮะ
เขาเฮ็ดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้ว
ก็นั่นแหละเขาเขาอยู่บ่มื้อนี่
อยู่
อยู่นี่ไปบ่แม่นบ่พอเด้แล้วคอยไปมันบ่แม่น ไปถ่าเด้ เสียเวลาเด้นัดเขาจักโมง
หรือว่าช่วงนี้นัดเข้าไปได้เลยนัดกันเข้าไปได้เลยแต่ไม่ได้บอกเวลา
บ่าย
ช่วงนี้
บอกง่ายคือไปเสียเงินมานี่นะ
อืมไปเสียเงินค่ะ
แม่น
ก็ไม่เอาซะ
<laughs>
กูเจ้าก็สิไปพุ่นเลยแม่นบ่
บอพี่ว่าสิไปเบิ่งสุดแล้วก็สิกลับมาห้อง
บ่ก็ ก็กลับมาห้องก่อนมาตากผ้า
เพื่อสิว่า คือสิไปทันบ่ายโมงบัดนี้
มันคราวเดียวนี่ล่ะ
จักชั่วโมงแล่นรถอ่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมง สองชั่วโมง
ไปกดจ่ายเลยบ่คือจังได
กดใจเลย
เจหมูอยู่หันเสียแล้วกดไปถ่า
ไปหัวใจเลย
เงินเงินอยู่พุ่นละบ่
เงินอยู่ในมือเหลือก็โอนไป
แม่น
อ๋อเออกดอ่ะเขาเขาไปเบิ่งแล้วบ่เขาไปเบิ่งว่ารอบใดรอบใดเขาเบิ่งไว้แล้วบ่
ต่อไปสิบ
วันนี้น่ะจะบอกให้ตั๋วถูกที่สุดทำไมต้องไปจ่ายวันนี้
ก็ไม่งั้น
อืมวันนี้ตั๋วถูกด้วยวันเนี้ย
ถูกต้อง สิบได้หลายได้หลายที่นั่ง
ว่างมื้อนี้หลังจากนี้ก็บ่ว่างแล้วเพราะว่าสิไปกรุงเทพแล้ว
อืม
ใช่ไหม
มื้ออื่นยี่สิบสี่เด้
สี่
ไปบ้านพี่ฮอดก่อนไปซ้อมกันก่อน
ไปซ้อมกันก่อน
วันนี้ยังไงคนก็เยอะวันนี้เพราะว่าอัน
วันอันเจ็ดสิบจากครึ่งราคา
อ๋อมื้อนี้มันครึ่งราคา
แมน วันพุธทุกที่นั่งเลยครึ่งราคาหมด
ครึ่งราคาทุกที่
คือว่าไปแจกบ้านฮอตดีกาฬสินธุ์พุ่น
มันบ่มีไม่เจอ
คน เอาคือว่ากดเงินสดที่เกี่ยวกันยังก็ไม่เจอวะนี่
เอากับเงินส่วนก็ไป หมายถึงว่าอันเจ้าภาพเขาไปลงทุนไหม
เจ้าภาพใด
ว่าเป็นของเฮา
เสี่ยอามไหม เสี่ยอาม
อืม
ของเสียอา
อ่ะ
เข้าใจเข้าใจ โอ้ยพอแล้วอยู่ในรถอันนี้ อยู่
อยู่ใส่
อยู่อยู่ข้างหลังเบาะเลย
หาแต่ อยู่ในข้างหลังบอกไอ้พ่อมีทรัพย์สินมากมายเยอะแยะมากมายเลย
เออกดเอาออกว่าสั่น ฝันเมื่อคืนเลยเอ้ยย่างเป็นปลาเฮ็ดปวกมีแต่ดอกซ้ำแขนดึงเอาดึงเอาแม่ เฮ็ดปวก
อืม
แปดมาแล้วแปดหาเมื่อแรกสิบคูณสิบ เปิ้
แล้วเบาซื้อพี่น้องแล้วบ่ซื้อแต่มื้อนั้นเราก็บ่ซื้อ
บ่ซื้อ บ่ซื้อซื่อๆ
มื้อนั้นนั่งรุ่นเด้สู้ๆอย่าพาไปมันสิออกอีหลีบ่เลขอุ๋งอิ๋งบ่นะเฮานั่งรุ่นก่อนว่าซั่น
เออ
นั่งไป
บ่ที่รุ่นคืออยากให้ เอฟ ซี ถือ
กินแล้วแล้วแต่ทุ่มครึ่ง
เออ
แล้วนั่งรุ่น
นั่งจนว่าฮอดสองทุ่มครึ่ง
นั่งรุ่นเลขเลาสิออกอีหลีบ่เพิ่นว่า
อืม
ออกมาปึ๊บมาสามตัวตรง
เก้าสี่สองพะนะเฮ้เห็นใบมันเป็นสี่สองเก้าเนาะเอ้า
มาสามตัวเลยแหมโอ้
ถึงสามตัวแล้วเนาะ
อืม
จังไดก็ถือขึ้นออกสองสี่เก้าก็ถือ
ไปบ้านเท่านี้บ่ได้มื้ออื่นบ่
แม่น
อืม
มื้ออื่นยี่สิบสี่
สอง
สิกลับมาขอนแก่นคือเก่ายามออกไปก็มาเอาสุด
ไปมา
อย่างกูบี
เปอร์ไปไปไป
อยู่บ้านมาบ่เป็นหยัง
ไป บ่
อืม
เอาแล้วก็อยู่เด้ล่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเขาบ่กินแม่นบ่
บ่
เพราะว่าป้อนแล้วครึ่งหนึง
ปันนิดเดียว
บ่ตอนมากินบ่บัดนี้
เล่
กิน
กินกินซอยจุ๊เรานั่นล่ะ
ท้าทายบักฮุงเด้อมื้อนี้
ฮะ
บักหุ่งกระดองกระแดงมันเลยเป็นเป็นจังซั่น
บักหุ่งพี่บ้า
สี่หาสี่โดสี่
สีมันไปสีมันเลยมันสิใหญ่ขึ้น
ปฏิว่าแม่คือตำแซ่บแต่ว่าสิว่า
บักหุ่งสีฟ้าไหม
บักฮุงแม่สิฟันมันถิ่มเด้ มันเลยเครียดขึ้นมันก็เลยเป็นหน่วย
บัดนี้มันสิหล่นเหมือนสุกก็ได้นั่น
มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นมันกระแดง
มันบ่พออั่นปุ๋ยบ่
มันบ่มีปุ๋ยมีหยังเนาะ
ว้ายบักฮุงฟันแล่นแน่นี่แหม่
บักฟันแลน
ฮะ
ฟันแล่นเด้
คอแลนด์ชุมแพบ่ โอ้โหชุมแพบ่
พี่น้องมันเป็นมันออกหน่วยไปทั่วไปทีปอีหลี
ไป ไป มา
ฟันแล่น
เบิ่ง
ไปกับตาไหม
ไปไป มา มามา
ไปกับตาตาเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วกับตาตาเร็ว
ไปไป ขึ้นมาขึ้นมา สิได้ไปกรุงเทพเพิ่นดีใจเนาะ
ไปกับตาตา
ทุก
ว่าจะไปเล่นกรุงเทพแล้วว่าจะไปเป็นเด็กเทพ
ยี่สิบหกเขาเลื่อนมาลาวลาวเขาเลื่อนแล้วเด้
ว่าได้ไปลาวแล้วเป็นบ่
เลื่อนมายี่สิบหก
เจ้า
เลื่อนมายี่สิบหก
เอา
ยี่สิบห้าหนองคายยี่สิบหกลาวยี่สิบเจ็ด
เจ้าไปอยู่แม่นบ่
ร้อยเอ็ด ก็ไปแต่ยี่สิบห้าพุ่นแล้วเนาะ
อืม
อยู่หกเขาอยู่
ยี่สิบห้าไปนอนอยู่หนองคายคืนหนึ่ง
เออเจ้าไปเที่ยวหนองคายพอดี
นอนหนองคายหนึ่ง
หมูกระทะ
แล้วก็
คืน
ริมโขง
โอ้ย
แต่ว่าช่วงนี้น้ำปลาไหลหลากเด้อโขง
มา นอนกินมาม่าอยู่ในห้องพู้นแหล้วเนาะ เปิดห้องหรูๆสัก คืน
เออ
สองร้อยห้าสิบ
เออ ป๋อมแป๋ม
เปิดห้องหรูๆสักคืน
ต้องไปกินนั่นหมูกระทะริมโขงมันแซ่บ
โอ้ยมองได้ก็คือกันล่ะหมูกระทะ
ได้
แซ่บเบิดหั่นล่ะ
มันได้ feel เด้ได้ feel เขาบอกว่าช่วงพายุวิภาช่วงนี้น้ำน้ำเยอะ
ฟีลได้ก็แซ่บเบิดสำหรับคนโสดกินไสก็ได้ บ่ต้องไปกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊ก
โสดโสดยังไงไม่เคยจะว่าง
อืม
ก็ก็
เออ
ก็ ก็แล้วแต่ฟีลเนาะ
เอาผู้ใดอยู่ข้างห้องจ้ะ
เอา ป๋อมแป๋มเนี่ยมันโง่เนาะ พระเอกลำเพลินโชว์หั่นเด้
ผู้ใดวะ
น้องยังที่อันน้องโกอิหยังเกาะ
โควิดบ่
โควิดบ่
เออ
ไปมันขึ้น
กับตัดคืออยู่กับนาสุรศักดิ์
ก็เป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นหมู่กันบ่
จักเหลว
ก็เห็นรถนะสุรศักดิ์อยู่หั้นแม่นบ่
เออก็อยู่นำกัน
อายุมันคือคุ้นๆรถคันนี้
แม่นคุ้นๆตอนแรกคือจั่งรถอีบอยเนาะ
โอ้ยฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
ตกเบิดมื้อแล้วบัดนี้
พี่บิว พี่บิว พี่บิวช่วงนี้มันหาห้องพักยากมานาก็อยู่ห้อง
เอาแป๊วสิไปอีนี่เด้นี่ กาฬสินธุ์อีนี่ไหม แล้วก็ ไป สุรินทร์ ไปเซ็นสัญญา
พี่แป๋วอยู่แม่นบ่
อยู่เปิดเปิดเปิด
เซ็นสัญญาลำเพลินโชว์แม่นบ่พ่อ
ฮะ
ลำเพลินโชว์
<laughs> สาเกตมั้ง
สัญญาเฮาหรือสัญญาวงหนึ่ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
อืม
แล้วมองช่วงนี้เป็นมิดๆเนาะ
มิตรหมอลำทุกคณะจะเงียบ เพราะเขายังไม่เห็นผลงาน
จนกว่าจะเปิดวงใช่ไหม
ใช่
นัดเขาซ้อมยี่สิบเจ็ดเนาะน้ำเฮา
พอกันคลิปหน้ามาแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
คนทักมาหลายแล้วสำหรับคลิปแดนเซอร์เออสำหรับแดนเซอร์
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
เห็นเขาโพสต์กันบักหลายหนึ่งเนาะ
เนาะหลายคนอยู่เด้สิบกว่าคนแล้วเด้ ถือก็เป็นถือเป็นเซตใหม่ เป็นเซตใหม่ค่ะพี่น้องค่ะหมอลองหมอลำก็ประมาณนี้แหละค่ะเวียนกันไปเวียนกันมาบางคนก็ไปอยู่วงนั้นปีหนึ่งมาอยู่วงนี้ปีหนึ่งก็ไปอยู่วงอีกวงหนึ่งปีหนึ่งแต่ว่ากลับมาวงเก่าก็มี วิถีชีวิตแดนเซอร์ก็ประมาณนี้ หมอลำคือกันหมอลำบ่ได้ต่างกันวงการหมอลำมันแคบมันก็สิวนลูปกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ นอกจากสิไปตั้งวงเอง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกัน